ห้องครัวหลังลาน ไหนก็มาแล้ว อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะ คุณชายเฉิน พวกเราจะช่วยล้างผักเอง หืม ถ้างั้นฉันรอหั่น ฉันไปก่อไฟ ขยันกันจริงๆ เหล่าฉิน มีดมันคมระวังด้วยนะ เออ ล้อมรอบไปด้วยอักขระเต๋า อาวุธเทพชัดๆ เหล่าเย่ อันนั้นเรียกว่าไฟแช็ก กดแล้วจะมีไฟออกมา นี่มันเพลิงแท้ซานเม่ยที่ต้มทะเลเดือดแผดเผาท้องนภาไหม้ อือ ถึงที่นี่จะมีจอมยุทธเดินเพ่นพ่าน แต่เทคโนโลยีของดาวโลกก็ยังคงเทพตลอดกาลสินะ นี่มันน้ำอู่หยินที่บริสุทธิ์ยิ่งกว่าน้ำแร่ในบ่อน้ำแร่ศักดิ์สิทธิ์พันเท่า ดื่มหนึ่งอึกเทียบเท่ากับการบำเพ็ญอย่างทุกข์ทรมานหนึ่งเดือน หวานหอมชื่นใจ ให้พลังเข้มข้น ขออภัยที่รบกวนนะ โดนจับได้ซะแล้ว เขาจะไม่โกรธใช่ไหม เรื่องเล่นสนุกยังไงก็ต้องยอมให้คนแผ่นดินนี้จริงๆ ฉันจะไปเตรียมน้ำชาไว้ให้นะ ครู่ต่อมา หอมฟุ้งสี่ทิศ สวรรค์นี่มันปรากฏการณ์ฟ้าดิน อุดมอักขระเต๋า คุณชายเฉินกำลังผัดวิถีเต๋าซึ่งมีนัยยะเดียวกับการผดุงใต้หล้า หอมจัง ได้กินสักคำก็คุ้มชาติเกิดแล้ว ทุกคนลองชิมฝีมือฉันดู ไม่ต้อง หุนอูระยะแรก หุนอูระยะกลาง หุนอูระยะท้าย หุนอูระยะกลาง เกรงใจนะ คุณชายเฉิน รสชาติของอาหารมัน ถึงเครื่อง สุดยอด คนยากคนจนนี่นะ อาหารธรรมดาแค่นี้ก็รู้สึกว่าอร่อยล้ำแล้ว ฉันทำให้เพิ่มอีกหน่อยดีไหม ไม่ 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 พวกเราจะกล้ารบกวนคุณชายขนาดนั้นได้ยังไง ฉันจะล้างจานให้นะคะ เดี๋ยวฉันช่วย พวกจอมยุทธไม่ชอบติดค้างน้ำใจใครสินะ คุณชายเฉินไม่ต้องไปส่งหรอกค่ะ วันนี้รบกวนคุณชายเฉินมามากพอแล้ว เหล่าฉินมัวทำอะไรอยู่ ถ้าชอบขนาดนั้นก็เอาไปสิฉันยกให้ เอ๊ะ คุณชายเฉิน ฉันปลาบปลื้มเหลือเกิน บุญคุณนี้ฉันจะไม่ลืมไปตลอดชีวิต ไม่ต้องปลาบปลื้มขนาดนั้น มีอะไรค่อย ๆ คุยกัน เสี่ยวอู่ให้กระต่ายฉันมา ฉันก็ควรให้ของขวัญกลับคืนไป ผ้าเช็ดหน้าสองผืนนี้ให้พวกเธอ ได้ยินว่าคนทั่วไปมักจะมอบผ้าเช็ดหน้าปักลายแทนความรู้สึก ถ้าอย่างนั้น ผ้าเช็ดหน้าเป็นของใช้ติดตัวในเมื่อมอบให้กันแบบนี้ ผู้สูงส่งต้องการบอกความรู้สึกของเขาผ่านผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ เขาอาจจะมีใจให้ฉัน ต่อให้เป็นเพียงความรู้สึกดีเล็กน้อยก็ต้องคว้าเอาไว้ ขอบคุณคุณชาย ฉันกำลังอยากได้ผ้าเช็ดหน้าอยู่พอดี สวยมากเลยค่ะ ฉันชอบมาก เห็นท่าทีของแม่นางสองคนที่ได้รับผ้าเช็ดหน้าไปแล้วก็นะ น่าสงสารจริงๆ เป็นถึงจอมยุทธแล้วแท้ๆ แม้แต่ผ้าเช็ดหน้าดีๆ ยังไม่มีกันสักผืน ในสวนเล็ก อื้อ หึบ ที่นี่มัน ฉันต้องไปจากที่นี่ อ้า ตุบ ฮือ ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้ ไม่อย่างนั้นจะโดนกิน สมองยังดีไหมเนี่ย ไอ้กระต่ายตัวนี้ จิจิจิ อย่ามายุ่งกับฉัน เมื่อกี้ยังกินไม่อิ่มพอดี คราวนี้เอาไปผัดเผ็ดหัวกระต่ายดีกว่า อร่อยแน่ กระต่ายน้อยมีอะไรจะสั่งเสียไหม จิจิจิ ได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะ ฉันเป็นแค่กระต่ายน้อยไร้พิษสงตัวหนึ่ง จิจิจิ เอ นี่มันพูดกระต่ายหรือไง ทำท่าทางขอร้องเป็นด้วย เอ๊ะ น่ารักเฉยเลย ทนไม่ไหว ทนไม่ไหวแล้ว คราวหน้าถ้าแกเอาหัวโหม่งต้นไม้อีก ฉันจะไม่ใจอ่อนแบบนี้แล้วจริงๆนะ แผลหายแล้ว เขาสุดยอดไปเลย เสร็จ ไปดูซิว่าเจ้าม้าผอมกะหร่องนั่นไถดินไปถึงไหนแล้ว ท่านแม่ ท่านที่อยู่บนสรวงสวรรค์ชักนำให้ลูกได้มาพบกับผู้สูงส่งเหรอ ท่านแม่ เสี่ยวชีคิดถึงท่าน เอ๋ เจ้าม้านี่ไปเสพยามารึไง ที่ดินร้อยกว่าหมู่ มันไถเรียบหมดเลย ฉันต้องพิสูจน์กับผู้สูงส่ง นอกจากไถดินแล้ว ฉันยังต้องกินจนอ้วนเป็นภาระของเขาให้ได้ กินยังกินอีก อยากตายรึไงเนี่ย เจ้าขาวไปเอากล่องยามา กลืนเข้าไป ยาระบายที่ฉันทำเอง รับประกันแป๊บเดียวโล่ง เป็นแค่เดรัจฉานที่เจ้านายใช้ไถดิน คิดการใหญ่อยากเป็นภาระให้เจ้านายนั่ง หาเรื่องใส่ตัวเองแท้ๆ ไม่ เหม็นชิบหาย ทำไม ทำไมฉันถึงเป็นภาระของเจ้านายไม่ได้ ไอ้ม้าเอ๊ย มักใหญ่ใฝ่สูงระวังจะตกลงมาตายไม่รู้ตัว คราวหน้าหัดรู้สถานะของตัวเองไว้ซะบ้าง พี่หมา สถานะของท่านคืออะไร ฉันน่ะเหรอ ก็หมาของเจ้านายยังไงล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันก็เป็นม้าของเจ้านาย ว้าว สุดยอดเลย พวกเราอยากได้บ้างจัง วันต่อมา สำนักหยุนเจี้ยน เหล่าเย่ ผู้สูงส่งประทานมีดหั่นผักให้ฉัน ตอนนี้ฉันมีคุณสมบัติแล้วใช่ไหม ผู้สูงส่งมีใจที่อยากจะปลูกฝังผดุงใต้หล้า สรรพสิ่งที่เติบโตในใต้หล้านั้นก็คล้ายผักที่อยู่บนผืนดิน เอ๊ะ ประทานมีดหั่นผักให้ท่านก็เพราะว่าท่านจะเป็นผู้บุกเบิกฝ่าฟันผักไม่รักดีที่ถึงคราวตาย งั้นที่เขาประทานผ้าเช็ดหน้าให้ฉันมันก็หมายความว่ายังไงท่านพ่อ ผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นปักลายอาทิตย์ตกดินอุปมาถึงนักพรตฮั่วหยุน เขาต้องการให้เราหาตำแหน่งสละกายหยาบของนักพรตฮั่วหยุนให้เจอและเอาสมบัติลับมา ไม่จริงน่า คนสูงส่งอย่างเขาจะติดใจอะไรกับสมบัติลับที่นักพรตฮั่วหยุนทิ้งไว้ได้ โง่จริง เขาไม่ได้ถูกใจสมบัตินั่น แต่เขากำลังทดสอบลูกต่างหาก ถ้าทำไม่ได้ก็หมายความว่าลูกไม่เหมาะที่จะเป็นเบี้ยของเขายังไงล่ะ เพื่อให้ได้เป็นเบี้ยของผู้สูงส่ง ลูกจะหาสมบัติลับของนักพรตฮั่วหยุนให้เจอ ดีมาก แล้วผู้สูงส่งประทานผ้าเช็ดหน้าที่ปักลายอักขระดนตรีไว้ให้ฉันมีความหมายว่าอะไร อย่าบอกนะว่า ดนตรีสื่อรัก ชายร้องหญิงเล่น เจ้าสำนัก แอ๊ะ องค์หญิงสามจะมาถึงเกาะยู่ฮวาอีก3 วันให้หลัง กำชับให้เจ้าสำนักไปรอต้อนรับขอรับ ตอบกลับไปว่าฉันไม่มีเวลา รับทราบ ลุงเย่ องค์หญิงสามพลังกล้าแกร่ง ปฏิเสธไปแบบนี้จะดีเหรอคะ นั่นสิคะท่านพ่อ นางเป็นทายาทของจักรพรรดิ แถมยังได้รับความเอ็นดูกว่าใคร ยังไงก็ควรไว้หน้านาง เฮ้อ ไม่ได้เรื่อง ตอนนี้พวกเราเป็นเบี้ยของผู้สูงส่งแล้ว ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ต้องเป็นตัวแทนศักดิ์สิทธิ์ของเขา อย่าว่าแต่องค์หญิงเลย ต่อให้จักรพรรดิมา ก็ไม่มีสิทธิ์สั่งให้ฉันไปรอต้อนรับ ถ้าไม่พอใจ ก็มาคุยกับจอบ คุยกับมีดด้วย ฉันว่าไปหมดแล้วสมอง ลานหลัง ขี้โคตรเหม็นเลยไอ้ม้าโง่นั่น หือ นี่มัน เด็กจากที่ไหนเนี่ย